ครับวันนี้เราจะมาสอนในส่วนของหัวข้อ มหาเวสสันดรชาดกเนาะซึ่งจากรูปที่นักเรียนเห็นนะครับ เป็นชาดกเรื่องหนึ่ง อย่างบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับเนาะ บางคนที่เคย อ่านหนังสือการ์ตูนหรือดูในส่วนของ แอนิเมชันก็จะรู้จักว่านี่คือพระมหาชนกชาดก ซึ่งเป็นฉากที่พระมหาชนกนั้นว่ายน้ำอยู่กลางทะเลนะครับผมว่ายน้ำอยู่กลางทะเล แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเจอกับนางเมขลาที่นะมาช่วยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะมานะครับจะมาเรียนกันก็คือเรียนในเรื่องของมหาเวสสันดรชาดกนะครับ ก่อนที่จะมาดูรู้เรื่องของมหาเวสสันดร เรามาดูคำว่าชาดกก่อนชาดกคืออะไร ชาดกคืออะไรนะครับเนาะ ชาดกนะครับ ตามความหมายแล้วชาดกนะครับ คือเรื่องราวหรืออัตชีวประวัติ นะครับ ที่ อันนี้ต้องดอกจันเลยนะครับ อันนี้ต้องดอกจันเลยเนาะ ต้องดอกจันเลยที่เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เนาะ อันนี้ต้องย้ำตรงนี้เลยเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถึงจะเรียกว่าชาดกเนาะนะครับเนาะซึ่งตัวเนี้ยเป็นตอนไหนนะครับ เป็นชาติที่แล้วชาติก่อนๆซึ่งคนที่บำเพ็ญบารมีบำเพ็ญเพียรอะไรแบบเนี้ยเรา จะมีเรียกชื่อเขาว่าพระโพธิสัตว์ เหมือนกับตราโรงเรียนที่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรอันนั้นก็คือผู้บำเพ็ญเพียรท่านหนึ่งเนาะซึ่งในส่วนของชาดกนี้นะครับ ถูกบรรจุอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับเนาะในส่วนที่ชื่อว่าพระสุตตันตปิฎก เนาะ ชาดกนะครับเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้า บางคนเข้าใจว่าชาดกเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดแค่10ชาติแต่ถามว่าจริงๆแล้ว10ชาติไหมตอบเลยว่าไม่ใช่นะครับ10ชาตินั่นคือ10ชาติสุดท้ายเราอาจจะมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยแต่อันนั้นคือไม่เป็นไร นะครับเนาะเรามาดูกันชาดกแบ่งออกเป็น2ชนิดครับชนิดแรกเราเรียกว่านิบาตชาดกเนาะนิบาตชาดกเป็นชาดกที่อยู่ในคัมภีร์นะครับเนาะอยู่ในคัมภีร์มีทั้งหมด547เรื่อง547เรื่องเนาะซึ่งเรื่องราวทั้ง547เรื่องนี้ เป็นเขาบอกว่าเขาเนี่ย เป็นชาดกนะครับ เป็นเรื่องราวของพระพุทธองค์ที่พระพุทธองค์เป็นผู้เล่าด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์พิเศษพิเศษ ที่ในชาตินั้นๆ เมื่อชาวบ้านถามมาพระพุทธองค์ก็เล่านะครับเนาะอยู่ในพระสุตตันตปิฎกและอย่างที่สองก็คือปัญญาชาดก เป็นชาดกที่แต่งขึ้น นะครับมีอยู่50เรื่องโดยพระภิกษุชาวเชียงใหม่ นะครับโดยพระภิกษุชาวเชียงใหม่เนาะอ่ะคราวนี้เนี่ยเรามารู้จักตัวนี้แหละทศชาติ ชาดกมีหลายเรื่องมากเลยครับพระพุทธเจ้าเวียนว่ายตายเกิดเยอะมาก นะครับผมเป็นทั้งสัตว์เป็นทั้งมนุษย์เป็นทั้งพญานาคเป็นทุกอย่าง นะครับแต่ชาติที่เขาจะนิยมเอามาเล่านะครับ ชาติที่เขานิยมเอามาเล่ากันก็จะเป็น10ชาติสุดท้ายนะครับซึ่งเราเรียกกันว่าทศชาติเพราะว่าอะไรเพราะว่า10ชาติสุดท้ายเนี่ยครับเป็นชาติที่บำเพ็ญบารมี อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับบำเพ็ญมาแล้ว500กว่าชาติเพราะ10ชาติสุดท้ายบารมีแก่กล้าอานิสงส์มันเยอะอานิสงส์มันแรง นะครับเนาะอ่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างบารมีทั้ง10ประการก็จะมี เนคขมะบารมีอันนี้ไปดูในหัวข้อเลยแล้วกันนะครับ ทศชาติเนาะ ทศชาติ ชาติที่หนึ่ง นะครับ เตมีชาดกนะหรือเราเรียกชื่อหนึ่งว่าพระเตมีใบชาตินี้บำเพ็ญเกี่ยวกับการออกบวชเนาะ เป็นเรื่องราวของพระเตมีซึ่งอยากออกบวชแต่ว่าด้วยตัวเองเป็นลูกของกษัตริย์พอลูกเป็นของกษัตริย์ปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้บวชเขาอยากให้สืบสันติวงศ์เนาะนะครับไม่อยากแต่สุดท้ายก็ได้บวชเพราะว่า ด้วยความศรัทธาแรงกล้า อย่างที่สองนะครับมหาชนกชาดก นะครับมหาชนกชาดกเนาะ ซึ่งมหาชนกชาดกนั้นเป็นบำเพ็ญเกี่ยวกับความเพียรบารมีของบุคคลคนหนึ่งที่ว่ายน้ำกลางมหาสมุทรขณะที่เรือล่มนั่นเองนะครับเนาะ ก็เมื่อกี้เล่าไปแล้วต่อไป สุวรรณสามชาดกครับ สุวรรณสามชาดกสุวรรณสามอยู่กับพ่อแม่ที่ตาบอดมีความเมตตากรุณาครับอยู่วันดีคืนดีเนี่ยกษัตริย์มายิงนกตกปลาแล้วก็ยิงโดนสุวรรณสามเห็นไหมเห็นลูกศรไหม นะครับเนาะ ก็ด้วยความที่เป็นคนจิตใจดีพ่อแม่อธิษฐานสุดท้ายก็ฟื้นขึ้นมาแล้วได้ดูแลพ่อแม่ต่อ ต่อไปเนมิราชชาดกนะครับเป็นผู้บำเพ็ญเกี่ยวกับความภาคเพียรบารมีหรือว่า อธิษฐานบารมีความตั้งมั่น อันนี้ผิดนิดนึงนะครับ เนาะบำเพ็ญเกี่ยวกับความตั้งมั่นนะครับ แล้วก็มโหสถชาดกนะครับมาจากคำว่า มหาบวก โอสถ เป็นคำสมาสเราใช้วิธีการ ตัดสระหน้าใช้สระหลังเนาะ นะครับเรียกว่ามโหสถ นะครับมโอสถแปลว่ายา มหาแปลว่ายิ่งใหญ่แปลว่ายาที่ยิ่งใหญ่เนาะ ก็บำเพ็ญเกี่ยวกับ ความรู้นะครับปัญญาบารมี เนาะเป็นผู้เก่งกล้าสามารถนะครับก็อย่างเช่นมโหสถจะเป็นคนที่เก่งมากๆตื่นมาเกิดมาพร้อมแท่งยาที่ถืออยู่ในมือก็เลยได้ชื่อว่ามโหสถเมื่อฝนยานั้นให้แม่กินแม่ก็หายปวดหัวซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือปวดหัวมานาน นะครับก่อนหน้านี้ก็คือ ปวดหัวมานาน ซึ่งในส่วนของมโหสถนั้นก็จะมีเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆให้มโหสถ ช่วยแก้ไขเพราะว่าอะไรมโหสถเป็นคนเก่ง อย่างที่บอกบำเพ็ญกับปัญญาบารมีแสดงว่ามโหสถนั้นเป็นคนที่มีความรู้มาก ซึ่งไอการมีความรู้มากเนี่ยครับมันทำให้เรื่องลือไปถึง พระราชวังและได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังเนาะได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังเลยไปเป็นคณะบัณฑิตผู้ให้ อะไรแหละแนะนำเกี่ยวกับการ ครองบ้านครองเมืองของกษัตริย์อะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าราชบัณฑิต ซึ่งในส่วนตัวเนี้ยก็เขาอะมีอยู่แล้ว5 คนแต่เป็นลุงแก่ๆซึ่งพอพระมโหสถไปเขาจะรู้สึกมีความอิจฉาว่าเอ้ยทำไมเธอถึงเข้ามาได้อะไรอย่างนี้ก็เลยพยายามกลั่นแกล้งทุกอย่างครับเนาะ มีภารกิจต่างๆให้มโหสถอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการหุงข้าว เขาบอกว่าให้มโหสถหุงข้าวแต่ห้ามใช้ฟืนในการหุงให้ใช้เตาฟืนแต่ห้ามใช้ฟืนในการหุง ให้มโหสถหุงข้าวแต่ห้ามใช้ข้าวในการหุง และอย่างที่สาม ห้ามใช้คนที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะครับคนที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในการหุงข้าวมโหสถก็แก้ไขด้วยการใช้ใบไม้แทนฟืนเพราะว่าใบไม้ไม่ใช่ฟืน มโหสถใช้จมูกข้าวจมูกข้าวเนาะ ใช้จมูกข้าวแทนนะครับเนาะใช้จมูกข้าวแทน เนาะในการ แทนข้าวและอย่างที่สามมโหสถใช้สิ่ง ไม่ได้ใช้ผู้หญิงไม่ได้ใช้ผู้ชายแต่ใช้บันดอก บันดอกคืออะไรนะครับ บันดอกเนาะเดี๋ยวมาดูกัน บันดอกตัวนี้ต้องกอไก่กะลันนะครับ เนาะ บันดอกตัวนี้นะ เนาะบันดอกกอไก่กะลันนะครับเนาะแปลว่ากระเทยเนาะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ได้โมเนาะ มโหสถใช้ในส่วนของบันดอกเป็นผู้ หุงเพราะว่ามโหสถบอกว่าบันดอกไม่ใช่ทั้งผู้หญิงและไม่ใช่ทั้งผู้ชาย ก็ไม่เลยไม่ถือว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอันนี้ก็คือเป็นความฉลาดเฉลียวของมโหสถนะครับต่อไปเรื่องที่6ครับผมเรื่องที่6เรื่องนี้ก็คือเป็นนาคเรียกว่าพระภูริทัตชาดกนะครับบำเพ็ญเกี่ยวศีลบารมีเพราะว่านะครับโดนพราหมณ์เฒ่าเนี่ยจับไป แสดงละครปาหีอยู่ในตามหัวเมืองต่างๆนะครับไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรเพราะตัวเองถือศีลเนาะ ต่อไป จันทกุมารอันนี้ก็โดนบูชายัญเพราะพ่อของตัวเองไปเชื่อ เรื่องตัวนี้แต่ตัวเองก็อดทนด้วยความขันตินะครับ ขันติบารมีต่อไปก็จะเป็นนาถพรหมชาดกว่าเกี่ยวกับอุเบกขาบารมีหรือการวางเฉยนะครับเนาะ แล้วก็ อย่างที่8 9 9 4 9นะครับเนาะวิทุระชาดกบำเพ็ญเกี่ยวกับสัจจะบารมีก็คือตัวกษัตริย์ที่ตัวเองอยู่ด้วยเสีย เขาเรียกอะไรเล่นเกมแพ้ แล้วยักษ์ตนนี้อสูรตนนี้อยากได้พระวิทุระไปเพื่อฟังธรรม เนาะสุดท้ายตัวเองก็ต้องยอมไปนะครับตัวเองก็ต้องยอมไปเพราะว่าสัจจะที่ว่าไว้ และชาติสุดท้ายครับก่อนที่จะเสวยชาติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในชาติถัดไป นะครับเนาะชาตินี้ก็คือมหาเวสสันดรชาดกที่เรากำลังจะเรียนบำเพ็ญเกี่ยวกับทานบารมีชาตินี้มีความพิเศษมากครับมีความพิเศษมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งเป็นชาติสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปเกิดใหม่เป็นพระพุทธเจ้าเป็นอะไรแล้วเนาะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของชาติเนี่ย ก็ จะบำเพ็ญบารมี500กว่าชาติและ546ชาติแล้วซึ่งพอเป็นชาตินี้ชาติสุดท้ายเนี่ยบารมีต่างๆเนี่ยจะสั่งสมอยู่ในชาตินี้เขาเชื่อว่าบารมีเยอะนะครับ บารมีเยอะเนาะอานิสงส์ต่างๆแล้วก็ด้วยความที่10ชาติที่ผ่านมาบำเพ็ญ บารมีในหัวข้อต่างๆเนี่ยทั้ง9ชาติที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏในเรื่องนี้ด้วยเรื่องนี้ตามความเชื่อในศาสนาพุทธจึงเชื่อว่ามีอานิสงส์แรง คนที่ฟังแล้วก็จะได้บุญเยอะก็เลยนิยมเอานำมาเทศนาในวันพิเศษพิเศษ นะเราเรียกกันชื่อว่า เราเรียกกันในชื่อว่า เทศมหาชาติ นะครับเทศมหาชาติเพราะว่าชาตินี้ได้สมญานามว่า มหาชาติแปลว่าชาติที่ยิ่งใหญ่นะครับแปลว่าชาติที่ยิ่งใหญ่เนาะด้วยความให้เรื่องของการให้มันเป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ด้วยบารมีต่างๆใดๆเนี่ยส่งผลรวมให้ชาติเนี้ยเอ้ยมัน มาเป็นมีอานิสงส์แรงนะคนที่มาฟังเทศเรื่องนี้ก็จะได้อานิสงส์ดีผลบุญดีตามความเชื่อของศาสนาพุทธของเรานะครับเนาะตามความเชื่อของศาสนาพุทธของเราเนาะโอเค ซึ่งในส่วนของ เวสสันดรชาดกครับผมหนึ่งเรื่องเนี่ยมีทั้งหมด13ตอนแต่ละตอนเราเรียกว่ากัน นะครับแต่ละตอนเราเรียกว่ากันเนาะในส่วนของเวสสันดรชาดกเนี่ยเรามักจะ กวีด้วยความที่สังคมไทยเป็นสังคมพุทธศาสนา เมื่อผู้คนให้ความนิยมในเรื่องของเรื่องนี้มหาเวสสันดรชาดกมากๆนะครับผมกวีต่างๆก็เลยมักจะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาแต่งนะครับมาแต่งมา เสริมมาเพิ่มเติมนะครับเนาะมา เล่านะครับตาโดยใช้พวกกาบกลอนโคลงฉันร่ายเนาะเพราะว่าเป็นสมัยนั้นยังไม่มี YouTube มีอะไรเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เข้าถึงผู้คนได้ง่ายและคนชอบ นะครับเนาะโดยเริ่มต้นที่ความเป็นมาของ ชาดกจะอยู่ในไตรภูมิพระร่วงหรือไตรภูมิมิกนาถา นะครับเนาะถัดมานะครับก็นำมาแต่ง ในยุคของพระบรมไตรโลกนาถชื่อว่ามหาชาติคำหลวง คำหลวงคืออะไรคำหลวงตัวนี้นะครับ เนาะ คำหลวงตัวนี้คือการรวมประพันธ์ประเภท กาบ กลอน โคลง ฉัน ร่าย นะ ต้องบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ รวมอยู่ในเรื่องเดียว เนาะ เราเรียกแบบผสมแบบนี้ว่าคำหลวงนะครับเนาะ แต่เมื่อในสมัยของใครสมัยของ พระเจ้าทรงธรรมนะครับเนาะ ในสมัยของ พระเจ้าทรงธรรมนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ พระเจ้าทรงธรรมเกิดการ เสียกรุงเมื่อเสียกรุงปั๊บมหาชาติคำหลวงก็เกิดการถูกทำลายเมื่อถูกทำลายปั๊บ และอีกอย่างหนึ่งมหาชาติคำหลวงอะเอามาเทศไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยาวยาวมากครับผมไม่สามารถ ฟังได้ภายในวันเดียวจบเพราะลืมบอกไปการเทศมหาชาตินะครับมี เขาบังคับไม่ได้คือจะบังคับหรอกแต่ว่าเป็นความเชื่อว่า13กันเนี่ยครับถ้าเราฟังได้จบภายในวันเดียวอ่ะ เวลาเรา ตายไปอ่ะเราจะได้ไปเกิดในรุ่นยุคของพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปคือพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ จะแบบได้ขึ้นสวรรค์อะไรอย่างนี้แหละนะครับเนาะแต่ว่า มันมหาชาติคำหลวงมันยาวยาวมากครับคิดดู13กันอ่ะวันเดียวไม่จบอ่ะ นะครับเนาะก็เลยแต่งใหม่แต่งโดยใช้ชื่อว่ากาบมหาชาติ แต่ ลักษณะคำประพันธ์ที่ใช้ในนี้ก็คือเป็น ร่ายยาว อ่ะเป็นร่ายยาวแล้วทำไมใช้คำว่ากาบล่ะถูกไหมล่ะ อันนี้เป็นร่ายควรจะเป็นร่ายมหาชาติสิ กาบในที่นี้คืออะไรกาบในที่นี้แปลว่าคำประพันธ์ ในสมัยก่อนนะครับเขายังไม่แยกประเภทสักเท่าไหร่ว่าแบบ อันนี้เรียกว่ากาบนะไอ้เรียกว่ากลอนนะเรียกว่าโคลงนะเขาจะเรียกรวมๆว่ากาบกลอนการแปลว่า คำประพันธ์ที่มีความคล้องจองนะครับมีคำอะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่ร่าย นะครับตัวกาบมหาชาติเนี่ยก็ยังยาวครับขนาดแต่งใหม่ก็ยังยาวอยู่ดีเขาก็เลยแต่งใหม่อีกเอาแต่งใหม่อีกแล้วนะแต่งเยอะเนาะแต่งใหม่โดยการชำระ นะครับโดยการชำระเป็น มหาชาติกลอนเทศ ลักษณะคำประพันธ์ก็เป็นร่ายยาวเหมือนกันนะครับเนาะซึ่งมีความกระชับนะครับมีความกระชับจบอยู่ในวันเดียว เนาะสามารถฟังวันเดียวจบเพราะฉะนั้นเขาก็จะนิยมเอามหาชาติกลอนเทศไป เทศกันนะครับมหาชาติกลอนเทศนั้น นะครับเวลาแต่งด้วยร่ายยาวเนี่ยเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่ผสมใส่เข้าไปนะครับก็คือ การใส่คาถาบาลี เนาะ การใส่คาถาบาลีนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวให้ดู แป๊บนึงนะครับ อ้าว นี่ครับ มาดูกันเดี๋ยว จะให้ดูนะ นี่ครับ ในส่วนของเนี่ยนี่คือตัวอย่างของเนื้อหาเนาะ นี่คือตัวอย่างของเนื้อหา ที่เราเห็นนะครับ เนาะแป๊บหนึ่ง นี่ที่แบ็คไลท์นี้คือคาถาบาลีนะครับโสโพธิสัตโตเห็นไหมปางนั้นสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์นี่คือลักษณะของที่บอกว่าจะมีคาถาบาลีสอดแทรกอยู่และคาถาบาลีพวกนี้นะครับเรานับแล้วรวมได้แล้ว 1,000 คาถาเลยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า คาถา พันนะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคาถาพันเนาะ นะครับพอคาถาบาลีตรงนี้รวมแล้วได้ 1,000 คาถาพอดีนะครับแล้วก็พอนะมาในส่วนของยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะครับใน รัชกาลที่สองนั้น ก็ได้มีแต่งนะครับในส่วนของกันที่หายไปเขาเรียกชำระนะครับ เพราะว่าอะไร ด้วยเวลาที่ยาวนานนะครับ มันก็จะมีหายไปบ้างอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้ครับ นี่คือการที่หายไป <coughs> มันตามระยะเวลาบางทีเสียกรุงแล้วเขาก็เผาอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะซึ่งนอกเหนือจากนั้นนะครับ ในส่วนของมหาชาติเนี่ย ก็นอกจากมหาชาติกลอนเทศเขาก็จะแต่งเป็นอะไรอะไรอีกนะครับ ก็จะเป็นมหาชาติกำกลอนมัทรีคำฉัน หรือมหาชาติคำฉันอะไรเงี้ยครับเนาะก็แสดงให้เห็นถึงว่า เรื่องมหาชาติเนี่ยนะครับเขานิยม นิยมมากๆนิยมมากๆครับผมแล้วก็ความเชื่อในมหาชาติเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่า ถ้าเราบูชา ถ้าเราฟังครบจบหนึ่งวันได้ไปเกิดหนึ่งได้ขึ้นสวรรค์ แล้วก็ได้ไปเกิดในพระพุทธเจ้าองค์ถัดไป แล้วก็ถ้าเราบูชาดอกไม้1,000 ดอกอะครับ จะได้พบกับพระศรีอริยเมตไตร เนาะซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไป บางคนอาจจะงงว่าพระศรีอริยเมตไตรคือใคร ต้องถามนักเรียนว่านักเรียนรู้จักวัดผาซ่อนแก้วไหม นะครับเนาะซึ่งในส่วนของจุดเด่นแบบนี้นะครับ วัด ผา ซ่อน แก้ว ไหนดีเอ่ย จะได้เห็นชัดๆนะ เดี๋ยว <laughs> หารูปสวยๆก่อน หารูปสวยๆก่อน อันนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ อย่างอันนี้ที่นักเรียนเห็นนะครับ เนาะ นักเรียนจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปเป็นชั้นๆถูกไหม มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า ในส่วนของสี่องค์แรกอะครับสี่องค์แรกคือพระพุทธเจ้าที่เกิดมาแล้วในตอนนี้นะครับเนาะก็คือองค์ที่สี่องค์ล่าสุดก็คือพระ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือบางที่ก็เรียกว่าอุตตมโคดม หรือบางคนจะดูการ์ตูนแล้วจะได้เห็นคำว่าศากยมุนี อันนี้มันอยู่ที่นิกายครับอยู่ที่นิกายเนาะคือเรื่องที่แตกต่างกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ องค์คนคนเดียวกันคือพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ส่วนองค์ที่ห้าที่เราเห็น มีอะไรมีชฎา มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ พระพุทธเจ้าองค์ที่5ที่กำลังจะเกิดในอนาคตก็คือพระศรีอริยเมตไตรที่ยังมีชฎาแบบนี้เพราะว่าที่ยังมีชฎามีมงกุฎแบบนี้เพราะว่ายังเป็นเทวดาอยู่เนาะยังเป็นเทวดา นะครับยังไม่ได้เสวยชาติมาในภพภูมินี้อะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ยังเป็นเทวดาก็ยังมีมงกุฎมีอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะซึ่งในความเชื่อในมหาชาตินะครับอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เทศอ่ะเขานิยมมากๆซึ่งเวลาเทศมหาชาติเนี่ยเขาเทศใหญ่เลยนะครับเนาะเทศครั้งใหญ่เลยแหละนะครับ ซึ่ง แต่ละกันนะครับแต่ละตอนอ่ะก็จะมีอานิสงส์ต่างกันนะครับอย่างเช่นการทศพรที่เป็นการเริ่มต้นใครที่ได้ฟังใครที่ฟังก็คู่จะได้ นะครับก็จะเป็นไง ก็จะได้คู่ครองตามที่หวังมีบุตรชายหญิงอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ เวลาเขาเทศนะครับเราก็จะมีเขาก็จะทำเหมือนพุ่มกฐินนะครับก็จะมีตั้งเป็นกองกองแล้วบอกกันที่1 ถึง 13อะไรเงี้ย1 2 3 4 5ว่าไปถึง13เลย ใครอยากบูชากันไหนก็บูชากันนั้น ใครอยากบูชากันไหนก็บูชากันนั้นบูชาในที่นี้ก็การทำบุญนั่นแหละแต่ว่าบางคนก็บูชาทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยหรือบางคน บางบ้านที่รวยๆหน่อยในสมัยก่อนนะครับดังรูปที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้เนาะบางบ้าน นะครับอย่างรูปนี้เนาะบ้านไหนที่เขามีตังค์หน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะ เป็นเจ้าภาพในการนั้นอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นเจ้าภาพทำบุญในการนั้นอะไรเงี้ยใครร่วมก็ได้ซึ่งเห็นไหมการจัดสถานที่เขาจะมีต้นกล้วยต้นอ้อยต้นไม้ต่างๆใดๆ เป็นการ จำลองสถานที่ ให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันเหมือนกับสถานที่ที่ได้แสดงธรรมนะ นะเนาะใน ตอนที่พระพุทธองค์เป็นผู้แสดงเองอะไรอย่างนี้เขาจะตกแต่งอลังการมากครับเทศมหาชาติเป็นเทศเป็นเรียกว่าเป็นเทศกาลใหญ่ เลยแหละคล้ายๆแบบอารมณ์ประมาณเหมือนสงกรานต์เหมือนแบบ ลอยกระทงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะชาวบ้านเขาจะช่วยกันอะไรกันครับผม เนาะ นะครับอันนี้ส่งส์ก็แต่ละอย่างก็จะต่างกันนะครับ เนาะ ซึ่งในส่วนของเทศมหาชาตินั้นก็ นะครับก็อย่างที่บอกว่ากุศลแรงนะครับกุศลแรง เดี๋ยวนี้เหมือนว่าเทศมหาชาติจะนิยมเทศในช่วงของปลายปีละเมื่อก่อนจะมี2ช่วงนะครับ2ช่วงแต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะ ช่วงปลายปีนะครับช่วงปลายปีเนาะ ซึ่งลักษณะของเทศมหาชาตินั้นก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็จะตกแต่งอลังการแบบ นะเหมือนให้เหมือนเป็นป่าครับ ให้เหมือนเป็นป่าเหมือนสถานที่ที่พระพุทธองค์ได้แสดงธรรมเรื่องนี้ เนาะโอเคแล้วก็ขออนุญาตปิดท้ายด้วย ที่มาของเวสสันดรชาดกเพราะเมื่อกี้ได้กล่าว ได้เกริ่นไปให้แล้วว่าเวสสันดรชาดกอะครับ ก็คือชาดกแต่ละเรื่องอะครับ จะมีเหตุการณ์ถูกไหมจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ ชาวบ้านก็จะถามนะครับ เออ เนาะ ชาวบ้านก็จะถามว่าเฮ้ย ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้นะครับทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้อย่างในเรื่องของเวสสันดรชาดกอ่ะเป็นตอนไหนตอนที่พระพุทธองค์เนี่ยเพิ่ง ตรัสรู้ใหม่ๆนะครับลงมาจากสวรรค์แล้วก็รู้สึกว่า เราอยากจะให้ญาติของเราอ่ะ เห็นธรรมเหมือนเราจังเลยนะครับก็เลยไปโปรดเหล่าประยูรญาติที่ เมืองของตัวเองพอไปถึงปั๊บด้วยความตระหนี่อะครับที่แบบ เป็นใครอ่ะทำไมถึงกล้ามาสอนเราอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เลยมีข้อกังขานะครับพระพุทธองค์ ก็เวลาแสดงครับไม่นั่งข้างหน้าแต่เป็นนั่งข้างหลังพระพุทธองค์ให้เห็นว่าเฮ้ยเรากับเธอมันเท่ากันนะมันเรทมันเท่ากันนะ จนไปเกิดอะไรขึ้นนะครับจนพระพุทธองค์ก็เลยสำแดงอิทธิปาฏิหาริย์ก็คือลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็แผ่รัศมี นะครับแล้วสักพัก ก็เกิดฝนโบกขรณี ตกลงมาซึ่งในส่วนของฝนโบกขรณีอะครับมีลักษณะพิเศษอยู่3อย่างด้วยกันคือ1ตกลง1มีเม็ดสีที่เป็นสีแดงโอ้ ไม่ใช่แดงเลือดนะเหมือนว่าจะเป็นแบบ แดงทับทิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แดงเลือด นะครับ2นะครับเป็นฝนที่ใครอยากเปียกก็เปียกไม่อยากเปียกก็ไม่เปียก อ๋อพิเศษมากและ3ตกลงมาแล้วหายตกลงมาแล้วหายใช้อะไรรองก็ไม่ได้ ชาวบ้านก็เลยแบบโอ้ย นี่มันอะไรอ่ะ โอ้ยมันทำไมมันพิเศษจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะพระองค์อย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าก็เลยบอกอ๋อเขาเรียกฝนโบกขรณีซึ่งเกิดมาแล้วในชาติที่เราเสวยชาติเป็นพระเวสสันดรและพระองค์ก็จะเล่าเรื่องพระเวสสันดร อันนี้คือเนื้อหาเนื้อความทั้งหมดของข้อมูลเบื้องต้นนะครับแล้วเดี๋ยวคาบถัดไปนักเรียนจะต้องนำเสนอนะครับในส่วนของเทศมหาชาติทั้ง4ภาคแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะมาเล่าว่าเรื่องราวของเวสสันดรชาดกทั้งหมดทั้ง13กันเนี่ยดำเนินเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคาบหน้านะคำนี้ก็ต้องขอ กล่าวคำว่า ธรรมะสวัสดีสวัสดีครับ